ใช้ได้ ตัวนี้เย็นเหมือนกันนะคะเข้าไปใช้นี่
ครับสวัสดีครับอยู่ในช่องลุงจื๋อพาเลาะคือเก่า
ใช้สองตันต่อหนึ่งไร่สำหรับข้าวนะคะค่ะ
แต่ว่า มาตอนนี้ ตอนนี้เฮ็ดปุ๋ยหมักเนาะครับเนาะเพิ่นเฮ็ดปุ๋ยหมัก
อ่าปุ๋ยหมักค่ะเอา
วิทยากรมาจากจังหวัดครับเนาะเป็นจังหวัดเพิ่น
คู่รอสักครู่ พี่น้องเข้าใจบ่คะเข้าใจกันอยู่บ่คะแบบนี้เข้าใจอยู่เนาะเออมาแล้วยี่น้ำมาแล้วอ่าโอ้ถังงามเลย
อืม
อ้าวเทเลยค่ะพี่น้องจ๋าเอาพอได้หนึ่งเทลงไปใน
<laughs> พรีเซนเตอร์อยากอายว่าซั่น
น้ำเลยค่ะ
เอากล้อง
ฉีดเลยแล้วเทลงต่ำๆนะคะเดี๋ยวมันมันเป็นฝุ่นค่ะ
คนสวยๆก็ถ่ายตัวเนาะ
เดี๋ยวมันจะกระจายใส่ของ
ไปโซ่
ค่ะอ่าเทลงไปเลยค่ะใช่คนค่ะคนคนให้เข้ากัน
ใส่พอ
พี่น้องอย่าอย่าเอาไปใส่กากน้ำตาลเด้ออย่าเอาไปคนใส่กากน้ำตาลเด้อทำใช้ไม่ได้นะคะเพราะหลักกากน้ำตาลมันหนืดไม่สามารถที่จะละลายได้แต่คนไปทางเดียวกันประมาณสิบนาทีนะคะให้เพิ่นจมนะคะก็จึงสามารถใส่ได้เพิ่นจะกระตุ้นนะคะต้องถ้าถ้าพี่น้องว่าเอาไปห้อยได้ว่าสั่นมันก็บ่เกิดประโยชน์นะคะก็ต้องให้กระตุ้นให้เพิ่นใช่ผสมน้ำค่ะกระตุ้นให้เพิ่นอ่าแบบจุลินทรีย์เพิ่นถึงจะทำการถ้าบ่บ่เฮ็ดแบบนั้นก็แสดงว่าเพิ่นถึงนอกอยู่จังซี่นะคะถึงนอกอยู่บ่บ่มีปฏิกิริยาหยังเลยนะคะอ่าอันนี้อีกอ่าเอาใส่อีกถังหนึ่งค่ะนู้นค่ะอันนี้ก็ปล่อยไว้ก่อนสิบนาทีอ่าใส่ถังนู้นค่ะเวลาฉีกก็ค่ะฉีกข้างซองอันนี้จะมีบ่มีขายนะคะพี่น้องมีที่เดียวคือที่สำนักงานคือที่สถานีพัฒนาที่ดินอำนาจเจริญไม่น้อยซองเดียวนะสามารถใช้ได้หนึ่งตันวัสดุตันหนึ่งใส่อันนี้แค่ซองเดียวด้วยค่ะละลายน้ำเพราะว่าเขาจะแบ่งออกนะคะเป็นอยู่สามสามสามเทือเนาะสามสันเนาะเวลาเขาเห็ดนะคะเนี่ยค่ะเพิ่นก็คนนะเข้ากันคนให้เข้ากันคนไปทางเดียวกันค่ะพี่น้องไปทางมณอุดมเด้ออ่าฮะอ่าใส่น้ำปีบหนึ่งค่ะแต่ว่าถ้าไม่พอสำหรับวัสดุเฮาหลายเขาสามารถที่จะใส่น้ำอีกได้หรือไม่เขาเอาน้ำไปบดในกองปุ๋ยหมักเขาอีกได้นะคะอันนี้แค่เป็นเชื้อให้ย่อยสลายได้ง่ายขึ้นให้เพิ่นย่อยเร็วจากเพิ่นเดือนสองเดือนเนาะเพิ่นจังสิเป็นเดือนเดียวก็พอเดือนเดียวก็ละลายสลายแล้วค่ะอ่าบอค่ะเทียบเป็นสั้นเพราะว่าวัสดุเขามีอันนี้เขามีหน่อยเนาะใส่สั้นเดียวเลยเนาะแค่อันอันเดียวเลยค่ะแต่ว่าต้องดูว่ามันจะแชะเกินไปบออย่าให้เกิน
พอดอกหนึงเนาะ พอดอกหนึง
หกสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะอ่าเสร็จแล้วสมมุติว่าอันนี้เป็นกองปุ๋ยหมักของเรานะเป็นเศษวัสดุสมมุติว่ากองกองนั้นน่ะเข้าใส่ขี้งัวแล้วนะคะหนึ่งหนึ่งเศษวัสดุสองมูลสัตว์สามยูเรียอันที่ใส่ลงไปเนาะสี่ อ่าเอาพอตัวหนึ่งนี่ค่ะ ไปเอาใส่บัวโหดเลยค่ะนะคะเอาใส่บัวโหดหรือไม่ก็เขาก็วิดวิดใส่นะคะนี่คือจบไปขั้นชั้นที่หนึ่งเขาเสียอยู่สองสามชั้นนะคะถ้าเขามีวัสดุอยู่หนึ่งตันถ้าเขามีหน่อยเท่านี้เฮ็ดเทื่อเดียวพอนะคะสั้นเดียวพอนะอ่านะคะเพิ่นก็จะวิทย์ลงไปในในกล่องนะคะอันนี้ให้เชื้อเดินให้จุลินทรีย์เพิ่นเดินเพิ่นเพิ่นสิสามารถย่อยนะคะยูเรียปุ๋ยคอกสองร้อยกิโลยูเรียสองกิโลถ้าเป็นตันหนึ่งเด้อถ้าเพิ่นสมมติว่าพี่น้องบ่ถึงตันหนึ่งพี่น้องก็ใส่ตามตามที่เฮาแบ่งเอาแยกเอาเอาแบบแม่นค่ะพี่น้องอ่าจำบ่ได้ว่าเฮ็ดจังไดอยู่หลังซองสีแดงเด้อพี่น้องเด้ออ่าอยู่หลังซองสีแดงมีข้างหลังจ้ามีวิธีบอกมีวิธีใส่จังซั่นนะคะค่ะประมาณนี้ค่ะ
จังเอาของเอาจังเอาของมาใส่นะคะจังเอาของข้างหลังมาใส่นั่นล่ะจังเอาของข้างหลังมาใส่
ครับสำหรับขี้งัวนะครับขี้งัวปุ๋ยยูเรียนะครับทั้งผมนี่มีสนับสนุนเดี๋ยวผู้ใหญ่บ้านทั้งสองหมู่นี่เพิ่นสิไปรับเอาอยู่สถานีไฟฟ้านะครับผมเตรียมไว้ให้แล้วเป็นชุดเป็นชุดเป็นหมู่เป็นหมู่ไปแล้วนะครับพร้อมอุปกรณ์นะครับผมครับ
โอเคค่ะได้ของฟรีแล้วเนาะ <laughs> ค่ะขอบคุณจ้าน้องหนาค่ะค่ะอันนี้ของของอ่าเขาก็จะมีประมาณนี้แหละพี่น้องเทียบเท่านี้ค่ะแล้วบัดนี้เขาก็เอาใบเอาใบไม้หรือว่าเอาพลาสติกคลุมหรือว่าอยากเอาพลาสติกคลุมเอาอ่าปุ๋ยคอกหรือขี้ดินมามากดไว้ก็ได้นะคะเพิ่นเวลาเขากองเขาต้องไปกองไว้ห่มไม้นะคะแต่ว่าบ่แม่นโค่นแบบนี้เด้อโค่นแบบนี้บ่ได้ย่านเพิ่นมีต้นไม้ที่ตายจังซี่นะคะเพราะว่ามันเพราะมันจะเข้มเกินไปจังซี่นะคะเอาว่างไว้ข้างนอก
ครับสำหรับคลิปนี้ก็
บางคนบอกว่าจังซี่ค่ะพี่น้องค่ะเขามีเพื่อนอยู่โคราช
ขอยุติเพียงแค่นี้นะครับเนาะการทำปุ๋ยหมัก
เพิ่นไปเฮ็ดปุ๋ยหมักเพิ่นเฮ็ดไปกองใส่ให้หน้าเลยให้นี่ให้นั่นให้นี่เขาเป็นแล้วเพิ่นไถใส่นะเพิ่นคิดว่าเพิ่นขี้คร้านเก็บไปใส่อีกเทื่อ
ของที่ดินจังหวัดเพิ่น ก็ จังไดก็พี่น้องก็ กดไลค์กดติดตาม ให้นะครับเด้อเพื่อเป็นกำลังใจนะครับสวัสดีครับ
เพิ่นก็ไถกับหันเลยนะคะ